เอากลับมาแล้วครับอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเรือหลังจาก พานักท่องเที่ยวไป ดำน้ำนะครับ ชมปะการังเรียบร้อยเรือก็เริ่มเคลื่อนตัวออกมานะฮะ ตอนนี้เวลา 17:12 น.นะครับ นักท่องเที่ยวก็ขึ้นเรือกันครบทุกท่านแล้วนะครับแล้วก็เรากำลังพาท่านมาชมหาดทรายขาวบริเวณเกาะเสม็ดนะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะท่องเรือไปเรื่อยๆนะครับล่องเรือไปนะครับ ในเรือก็สนุกสนานร้องคาราโอเกะกันไปนะครับ เราก็ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ฟังเสียงนักร้องในเรือไปด้วยนะครับ ก็ อย่านึกว่าเขาเปิดแผ่นนะเป็นการร้องคาราโอเกะครับที่นี่เสียงดีทุกคน ได้เครื่องเสียงช่วยด้วยล่ะ โอ้ ขาวจั๊วเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้บริเวณเกาะเสม็ดนะครับก็เริ่มมีการเปิดไฟแล้วนะ ตอนค่ำคืนคงจะสวยน่าดูนะและถัดจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการจอดเรือเพื่อที่จะ ไปตกหมึกนะครับ เรือบางลำก็เริ่มทอดสมอจอดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับ ท้องฟ้ายามเย็นที่เกาะเสม็ดครับ ฝนก็โปรยปลายอยู่นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่เยอะ เรือก็ค่อยๆเอื่อยล่องไปเรื่อยๆเมื่อเหมือนเมื่อกี้นะที่เราลงเรือลำเล็กโคลงเคลงนะโคลงเคลง อันนี้เป็นการไลฟ์สดต่อจาก ไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับที่เราออกเดินทางมาจาก ท่าเรือเพนะฮะจากบ้านเพเพื่อ มุ่งหน้ามายังเกาะเสม็ดแห่งนี้แล้วก็จอดเรือให้นักท่องเที่ยวลง ไปถ่ายรูปนะครับ กับผีเสื้อสมุทรนะซึ่งอยู่ที่ท่าเรือเกาะเสม็ด หลังจากนั้นเรือก็ได้ล่องออกมานะครับล่องออกมา แล้วนำเรือเล็กมาเทียบ เพื่อนำแพที่เป็นยางลอยน้ำได้ นำนักท่องเที่ยวซึ่งเตรียมตัวใส่ชุดชูชีพแล้วใส่สโนว์เกิลอย่างดีนะครับพร้อมสาธิตวิธีการใช้ อย่างถูกต้องนำ ไปดำน้ำนะไปดำน้ำแล้วมา ดูปะการังกันนะครับ และขณะนี้ นักท่องเที่ยวก็ได้ขึ้นมาแล้วนะแล้วก็เรือเนี่ยก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับให้ นักท่องเที่ยวแล้วรวมถึงเพื่อนๆแล้วพวกเราด้วยนะฮะเขาเรียกว่าชมโฉมของเกาะเสม็ดในยามเย็นนะครับ นะฮะสวยมากๆเลยสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่อยู่ที่เที่ยวกันเลยแล้วก็ที่มีดีสตูดิโอด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าหาดทรายในขาวจั๊วเลยนะครับนี่เราซูมเข้าไปแล้ว มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่ โอเคนะครับ สวยเลยนะครับ ก็ ถ้าใครเคยมาแล้วก็ คอมเมนต์มานะครับว่า ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ สำหรับที่ท่านยังไม่ได้มานะครับก็ดูบรรยากาศไปแล้วก็สักวันหนึ่งเราก็หาโอกาสที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ผมต้องบอกได้เลยว่าเมืองไทยเนี่ย ก็สวยไม่แพ้เมืองนอกนะครับ ก็ ราตรีอีกไม่ไกลก็จะเริ่มขึ้นนะครับที่เกาะเสม็ดนะครับรวมถึงเราด้วยเราก็จะอยู่ค่ำคืนนี้ในช่วง ค่ำของวันนี้นะครับเราก็จะอยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับพากันร่วมกับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในเรือเพื่อที่จะนำเพื่อนๆมาตกหมึกกันนะฮะตกหมึกซึ่งตอนนี้เรือได้เตรียมไฟแล้วนะฮะ เรือได้เตรียมไฟแล้ว นะฮะ เรือได้เตรียมไฟ รวมไปถึงนี่ครับไฟบริเวณด้านข้างนี้ด้วยนะครับ เราก็อยู่ห่างออกจากฝั่งพอสมควรนะด้วยผมซูมเข้าไปนะครับภาพอาจจะแตกๆบ้างแล้ว ไม่ว่ากันนะก็ตามศักยภาพ ไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะครับวันนี้ก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการที่จะไลฟ์สด stream ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะครับว่าสัญญาณดีนะสัญญาณดีสามารถที่จะ รายงานถึงบรรยากาศของเกาะเสม็ดในยามเย็นนี้ให้กับเพื่อนๆได้อย่างชัดเจนแล้วก็ภาพชัดนะครับเสียงดีนะฮะ รวมไปถึงเสียงเพลงที่อยู่ในเรือด้วยนะครับไม่ได้เปิดแผ่นนะครับนักร้องนะครับนักร้อง ซึ่งร้องคาราโอเก ก็เป็นนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ คนได้เสียงดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เครื่องเสียงช่วยด้วยนะครับ เรือเนี่ยเราอยู่บนเรือเนี่ยถ้าจะเหมือนว่าเรือเนี่ยอยู่นิ่งๆเลยนะครับแต่ว่าเรือเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้านะฮะ เรือกำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้า แสงไฟก็เริ่มเจิดจ้าแล้วนะครับผมเชื่อได้เลยว่าค่ำคืนนี้ที่เกาะเสม็ดนะครับคงจะสวยงามน่าดูเลยนะฮะ แล้วต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะแอดมินเองก็เพิ่งข้ามมาที่นี่เช่นกันนะครับส่วนมากแล้วก็อยู่แค่ประมาณบ้านเพนะบ้านเพ ก็อยากจะมาอยู่หาโอกาสวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่เพื่อนๆแนะนำ ทุกคนอยากจะดูที่เกาะเสม็ดยามเย็นเป็นยังไงทะเลที่เกาะเสม็ดเป็นยังไงเราก็พามานะสวยมากเลยนะครับ แสงเหลืองทองในช่วงเวลา 17:19 นาทีนะฮะ แสงเหลืองทองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะมองไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ว่ายังคง วันนี้ก็มีเมฆครึ้มๆหน่อยนะด้านบนฝนก็โปรยปลายลงมาครับ เกาะเสม็ดก็ ชมเกาะเสม็ด อันสวยงามถือว่าเป็นของทุกคนในประเทศไทยนะครับเกาะเสม็ด อยากให้มานะฮะผมก็ โม้ไปเรื่อยนะครับ <laughs> โม้ไปเรื่อยๆแต่ว่าข้อที่จริงแล้วนั่นก็คือเพื่อนต้องมาเองจะดีที่สุดมาดูนะมาชม
ไปเอาเสื้อหมอไปเอามาเลยอยู่ไหนเหมา
นะครับ
เอาแต่เสื้อไหนเหมา
ทะเลก็ยังสวยเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เราก็เริ่มห่างเกาะออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยคือเกาะเสม็ดนะครับ นี่ก็คือแพที่ ลากเอานักท่องเที่ยว ด้วยเรือเล็กออกไปดำน้ำนะครับ กล้องโดนน้ำ แล้วก็
อยู่ต่อไอ้เอาเลย อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อ ตอนนี้สภาพอยู่ต่อ เดี๋ยวจะไม่อยู่นะสภาพเนี่ย อุ้ยเสื้อสวยจังเลย
เรือก็ลอยลำไปเรื่อยๆนะฮะ
อ๋อลืมไปบ้านเราไม่มีมะพร้าว
อันนี้เป็นทุ่นกลางน้ำ
เชื่อเชื่อ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยไป ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว มองฟ้าฉันมองไม่เห็นแสงดาวขึ้นดาวยิ่งทำให้ใจเราใจสั่น
ท้องฟ้าสีอย่างเงี้ยนายทำให้นึกถึง ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนเราไปร่องเรือนะครับที่ริมแม่น้ำโขง อากาศดีฮะ ฝนก็โปรยปลายลงมานะครับ 17:31 นาทีตอนนี้ครับ
ฉันยิ่งว่ากับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ฉัน
ตอนนี้เรือเรากำลังหันหน้าออกจากเกาะเสม็ดแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักเธอคำบอกลาไม่พ้นบนฟ้า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆเที่ยวหน้าเราจะมาค้างที่เกาะเสม็ดกันแล้วกันนะฮะแล้วก็ มาทำกิจกรรมที่เกาะเสม็ด ก็จะไลฟ์สดแล้วก็จะถ่ายเพื่อนๆได้ดูในบริเวณเกาะวันนี้เราพามาในลักษณะท่องเที่ยวในทางทะเลก่อนนะครับ การเดินทางเข้ามายังเกาะ แล้วก็บรรยากาศ ในส่วนหนึ่งของเกาะนะไม่ว่าจะเป็นหาดทรายขาวแล้วก็กิจกรรมการดำน้ำที่ทาง ทัวร์นะครับหรือทางเรือได้จัดให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ รวมถึง entertain และสิ่ง ที่อยู่ในเรือนะครับเป็นความบันเทิงในส่วนต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ บางคนก็กังวลว่าเอ๊ะมาเกาะเสม็ดแล้วเนี่ยไม่มาเรืออย่างเงี้ยต้องเหมาต้องอะไรเนี่ยเราอยากมาคนเดียวเนี่ยมาได้ไหมนะมีเรือบริการอยู่นะครับเรือเฟอร์รี่นะฮะเรือเฟอร์รี่ ที่จะบริการนักท่องเที่ยวเป็นเรือ2ชั้นชั้นบนก็โล่งไม่มีหลังคานะครับเป็นชั้นโล่งๆเลยแล้วก็ชั้นล่างเป็นเรือที่ติดแอร์ค่าโดยสารคนละ300บาทนะครับ300บาทนี้ไปและกลับนะฮะทั้งไปแล้วก็กลับเลยนะฮะ ท่านก็เดินท่องเที่ยวถึงเวลาก็กลับพร้อมเรือเฟอร์รี่นะครับ บนเกาะก็จะมีบริการอาหารบริการเครื่องดื่ม ก็จะมีหลายๆอย่างเหมือนอยู่บนฝั่งเท่านั้นนะครับเพียงแค่ไม่มีถนนเชื่อมเข้ามาแค่นั้นเองฮะท่านผู้ชม รถทุกอย่างมีที่นี่หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารมีอะไรเราก็พร้อมที่จะ เดินทางเที่ยวท่องเที่ยวรอบเกาะและในบริเวณเกาะก็มีสัดส่วนมีจัด เขาเรียกว่ามีจัดพื้นที่ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติไว้ให้พวกเราได้ท่องเที่ยวกัน1วันก็เต็มอิ่มนะฮะหรือท่านที่สนใจอยากจะค้างคืน ท่านก็ติดต่อเรื่องบ้านพักมาก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องบอกว่า บางที คนก็อาจจะเต็มนะเต็มแล้วท่านก็จะได้มาเช้าแล้วก็กลับเย็นโดยที่พักไม่ได้นะครับ
คำว่ารักแทนคำบอกลาไม่คนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันไม่อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม ปล่อยให้เธอฉัน
มีการทอดสมอไหมทอดสมอ ก็เหมือนว่าเรือจะเราคงจะรอเวลาอยู่ตรงนี้นะฮะสักระยะหนึ่ง ก็จะได้มีกิจกรรม ที่ ตกหมึก
ขออนุญาตสอบถามก่อนนะคะหิวหรือยังคะ หิวคนเดียวเหรอคะ
ก็มีการทอดสมอลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับน้ำตรงนี้ใสมากท่าน
ถ้างั้นขออนุญาตเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟให้ทานก่อนนะคะเพราะหลายคน
เพื่อนๆดูเชือกก็ได้ครับ
กินแบบไม่มีกับแก้มนะ
ตอนนี้ก็เรือทอดสมอลงแล้วนะครับ
มีใครแพ้อาหารทะเลยกมือค่ะ
แล้วก็ทางทัวร์นะทางผู้จัดทางเรือเนี่ย
แล้วน้อย
ก็เตรียมอาหารให้กับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ
จะคิดจะแพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟออเดิร์ฟ
โอ้
ท่านละหนึ่งชุดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะวางเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ให้อีก ครั้งหนึ่งนะคะช่วงนี้ขออนุญาตเสิร์ฟถึงตัวเลย
17:35 นะครับ
เพราะหลายคนไม่อยากจะลุก ท่านละหนึ่งชุดนะคะไม่ต้องไปแย่งเพื่อน ไม่ต้องไปแย่งหอยของเพื่อนนะคะเรามี
เขาที่ฉันไม่รู้จัก เดินออกกอดผ่านหน้าฉันไป
เดี๋ยวเราใส่เสื้อทีมแบบนี้เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะ
ใจมันเจ็บหัวใจ อย่างนี้ แอบรักที่มาตั้ง1 ปี
ท่านที่ได้แล้วก็
10 วั
นั่งก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งหน่อยนะคะขออนุญาตค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ
ขอพี่ๆสวยๆหน้าตาดีนั่งสักครู่นะคะ
เราก็
พอดีเราขออนุญาตเช็คนักท่องเที่ยวเราหน่อยว่าหายไปไหนบ้างนะคะ
อยู่ห่างจากเกาะเสม็ดพอสมควรนะครับนี่ผมซูมเข้าไปให้นะครับบริเวณตรงนี้เนี่ย
ท่านนั่งร้องได้ค่ะนักร้องนั่งร้องได้ค่ะ
มองเข้าไปเนี่ยจะเห็นหาดทรายขาวโพลนตลอด
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
แนวเลยนะครับ
ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทุกท่านนั่งสักครู่นะคะ แล้วก็มองเพื่อนด้วยเพื่อนหายไปหรือเปล่า
กอดกัน แต่ฉันทำได้แค่เพียง
ขอบพระคุณท่านที่นั่งนะคะ
มองดูเขารักกัน
ท่านที่ยืนไม่เป็นไรเขาเมาอยู่ค่ะ
นี่ครับ
นั่งไม่ได้นะคะ
นี่จะเป็นข้างล่างนะด้านล่าง ที่เข้าไปนอนได้นะในเรือ นี่เป็นห้องเคบินที่เข้ามานอนได้ถัดไปก็เป็นห้องกัปตันนะครับก็มีไฟมีอะไรเรียบร้อยเลย แล้วก็มีขึ้นบันไดมาด้านบนนะ
ท่านไหนยังไม่ได้คะ ยกมือ
ด้านบน
ได้เกินแล้วขอบคุณค่ะ
นี่บริเวณด้านบนของห้องที่เราอยู่เมื่อกี้นะฮะที่ส่องเข้าไป
รักเขาข้างเดียว
นั่งสบ ชิวๆนะเห็นได้ไกล ยอดเลยนะครับ
ด้วยความรู้สึกเลยมาจากเชียงรายมาระยอง
ครับ บรรยากาศยามเย็น ทะเลในช่วงเกาะเสม็ด ผมอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับด้านบน ก็มีหลังคาเรียบร้อยฮะสบายๆไม่เปียกฝนนะ หลังคากันแดดกันฝนเลยนะฮะ ในส่วนตรงเต็นท์ด้านหน้านั้นถัดจาก ห้องโดยสารข้างบนนี้นะครับเป็นส่วนของ
ไก่มีด้านบนด้วยนะ
เป็นห้องโถงเรือนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวได้สนุกกันนะครับมีคาราโอเกะมีอะไรให้ร้องนะฮะ
ได้อาหารทะเลยังคะ นะคะส้มตำนะคะได้อาหารทะเลยังคะ
โอเคไป
ใครยังไม่ได้คะ
ก็พร้อมนะที่ เดี๋ยว พอค่ำๆหน่อยนะ ปลาหมึกเนี่ย เขาเห็นแสงเนี่ยเขาก็จะเข้ามาตอมนะแล้วเดี๋ยวก็นักท่องเที่ยวก็จะใช้วิธีการตก เดี๋ยวเราก็จะตามกันเหมือนกันนะว่าใครจะตกได้อย่างไรนะครับ น้องรับไปนั่นหน่อยนะ
ท่านละชุดค่ะ
พี่
มันจะมีบุฟเฟ่อาหารอีกนะคะ
นี่ครับเป็นอาหารเป็นชุดออเดิร์ฟนะครับ
โน้
นี่นะครับ
ครบยัง
อาจารย์คะอาหารทะเลจะให้อร่อยต้องทานด้วยมือของเรานะคะ
นะ อาหารทะเลนะครับอาหารทะเลที่ทา
เพราะว่าทานด้วยมือของเพื่อนเรามันเค็มไปนะคะ
งเรือเตรียมมาขึ้นมาให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไปกินข้างบนไหม ตรงนี้ฝนน่ะ
เอามารีวิวก่อนรีวิวก่อนเอามาเรียงรีวิว
เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะว่า ในเขาบอกว่าชุดออเดิร์ฟบุฟเฟ่ทะเลมันเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็ให้นักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้ คนละ1ชุดนะครับ ก็เป็น
เดี๋ยวก็จะมีบุฟเฟ่ต์
กุ้งตัวโตๆเลยนะ หอยแมงภู่นะฮะ ตามธรรมชาติหอยแมงภู่คือเปลือกใหญ่เนื้อในน้อย <laughs> อันนี้เป็นส่วน ของทีมแอดมินนะครับ
กุ้งใหญ่นะใหญ่นะนี่
ใหญ่มาก
เห็นไหม